ทศชาติชาดก เรื่อง มหาพรหมนารทะ ผู้ยิ่งด้วยอุเบกขาบารมี ตอนที่สิบ คุณาชีวกะ ไม่ได้สะทกสะท้านในคำถามนี้แม้แต่น้อย ตรงข้าม เขากลับรู้สึกพึงพอใจ เพราะข้อวัดปฏิบัตินี้นะถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญ ที่พวกเขายกขึ้นมาปฏิบัติ เพื่อทำให้ชนทั้งหลาย หันมาศรัทธาในตัวเขาและบริวาร ยิ่งกว่านักบวชพวกอื่นในสมัยนั้น ซึ่งก็ได้ผลทีเดียว เพราะเมื่อเขาปฏิบัติเช่นนี้ ชนทั้งหลายย่อมต้องเกิดความสงสัยว่า เขามีเหตุผลประการใด แล้วเขาก็จะชี้แจงแถลงไขแนวคิดของตนออกไป ด้วยวาทะอันลึกซึ้งคมคาย ยังมหาชนให้หันมาศรัทธาในตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆ น่าอนิจจา การที่คุณาชีวกะ ตั้งใจสละกามคุณทั้งหลาย ออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ แสดงว่าต้องบำเพ็ญปัญญาบารมีมาในระดับหนึ่งทีเดียว แต่เป็นเพราะไม่ได้ฟังธรรมจากผู้รู้ ดังเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ ปัญญาที่ได้จึงไม่สมบูรณ์ ความคิดความเข้าใจ และการมองโลก จึงผิดพลาดคลาดเคลื่อน มีความเห็นผิดไปจากสัมมาทิฏฐิของผู้รู้อย่างสิ้นเชิง เขาได้กล่าวต่อพระราชาไปว่า ดูก่อนมหาบพิตร สาเหตุที่ข้าพเจ้าไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้านั้น แท้จริงแล้วนะเป็นเพราะข้าพเจ้าค้นพบสัจธรรมนั่นเอง ว่าคนเราทุกคนน่ะล้วนเกิดมาจากธรรมชาติ ดังนั้นควรที่จะยึดถือประพฤติปฏิบัติตัวเหมือนดังธรรมชาติ มหาบพิตรลองพิจารณาไตร่ตรองดูเถิดว่า ตอนที่คนและสัตว์เกิดมานั้น มีเสื้อผ้าติดกายมาด้วยหรือเปล่า ย่อมไม่มีใช่หรือไม่ สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาน่ะ มีขน มีหนวด มีเครา มันต้องตัดขน ตัดหนวด ตัดเคราทิ้งหรือไม่ล่ะ มหาบพิตรจะเห็นว่า ไม่จำเป็นเลย เพราะในโลกนี้น่ะ ธรรมชาติสร้างสิ่งมีชีวิต ให้มีความสมดุล มีความพอดีในการดำรงชีวิต สืบเผ่าพันธุ์ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะ หากเราใช้ชีวิตไปตามปกติ ใช้สิ่งที่ธรรมชาติให้มา เหมือนกับสัตว์โลกอื่นๆ ก็ไม่เห็นจะต้องไปจัดหาเสื้อผ้ามาสวมใส่ให้มันวุ่นวาย ตัดผมตัดเผ้า ตัดหนวดตัดเคราให้เสียเวลา สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ พระราชาได้ฟังคำตอบที่ดูเผินๆ เหมือนมีเหตุมีผล ด้วยสำนวนโวหารที่คมคาย พระองค์ถึงกับอึ้งเล็กน้อย ทรงรู้สึกคล้อยตามไปว่า เขาก็กล่าวออกมาอย่างมีเหตุผลทีเดียว แต่ในพระทัยของพระองค์นะก็ยังมีข้อขัดแย้งอยู่บางประการ จึงได้กล่าวคัดค้านไปว่า ท่านคุณาชีวกะ การสวมเสื้อผ้านะอาจต้องสิ้นเปลืองบ้าง แต่ก็จำเป็น เราใช้ป้องกันความร้อนจากแสงแดด ให้ความอบอุ่นยามหนาว ปิดบังสิ่งที่ควรจะปิดบัง ทั้งยังแลดูสวยงามอีกด้วยนะ คุณาชีวกะยิ้มลำพองใจ คำคัดค้านของพระราชามาเข้าทางของเขาเสียแล้ว เพราะเขาได้โต้ตอบคำถามทำนองนี้ กับชนทั้งหลายที่เดินทางมาสอบถามปัญหาธรรมะแก่เขา มาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้ว คำถามต่างๆ ล้วนเหมือนเดิม ไม่มีอะไรใหม่ แน่นอน คำตอบที่จะตอบคำถามเหล่านี้นั้น เขาตอบออกไปเป็นร้อยเป็นพันครั้ง จนท่องจำได้แล้ว ครั้งนี้ก็เช่นกัน ทั้งพระราชาและเหล่าข้าราชบริพาร หากได้ฟังคำตอบที่คมคายของเขาแล้ว จะต้องหันมาศรัทธาในตัวเขาอย่างไม่ต้องสงสัย เขาจึงกล่าวแก้ไปเหมือนเช่นเคยว่า ที่มหาบพิตรกล่าวว่า คนเราต้องสวมใส่เสื้อผ้าปิดบังความร้อนหนาว และความอับอายนั้นน่ะ นั่นเป็นเพราะคนเรา ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส และไม่รู้ความจริงตามธรรมชาติของมนุษย์ต่างหากล่ะ ความจริงธรรมชาติน่ะ สร้างผม สร้างขนตามส่วนต่างๆของร่างกายมาให้มนุษย์ ก็เพื่อกันความร้อนจากแสงแดด ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายยามหนาว ปิดบังร่างกายในส่วนที่ควรจะปิดอยู่แล้วนะ แม้แต่ขนคิ้ว ขนตา ขนจมูก ก็มีหน้าที่ ขนคิ้วน่ะกันเหงื่อจากหน้าผาก ขนตากันฝุ่นเข้าตา ขนจมูกก็กันฝุ่นละอองเข้าปอด เคราน่ะทำให้คออบอุ่น ผมก็กันแดดบนหัวน่ะ ถ้าปล่อยยาวตามธรรมชาติจะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และปิดบังความอายได้ด้วย เมื่อทราบประโยชน์ดังนี้นะ ใหญ่ต้องไปตัดไปโกนทิ้งล่ะ หรือเสียเวลาหาเสื้อผ้ามาใส่ กระทำแต่สิ่งที่ซับซ้อนวุ่นวาย ห่างไกลวิถีธรรมชาติด้วยล่ะ กล่าวมาถึงตรงนี้ คุณาชีวกะ เห็นพระราชาเริ่มคล้อยตามยิ่งขึ้น จึงไม่รอช้า รีบกล่าวสรุปจบท้ายด้วยสำนวนโวหาร ที่บีบคั้นอารมณ์ ทำให้พระราชาเลื่อมใสศรัทธาในตน ยิ่งขึ้นไปว่า มหาบพิตร ลองพิจารณาต่อไปเถิดว่า เป็นเพราะคนเราน่ะ ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสนั่นแหละ จึงพากันหลงไหลในกามคุณต่างๆ เที่ยวไปแสวงหาเสื้อผ้ามาปิดบังร่างกาย ประพฤติตนห่างไกลวิถีธรรมชาติยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกที และเมื่อมนุษย์ พากันประพฤติห่างไกลจากธรรมชาติเช่นนี้ มนุษย์ทั้งหลายก็จะยิ่งเร่าร้อนกระวนกระวาย เที่ยวแสวงหาและยึดติดในสิ่งของทั้งหลาย ว่าเป็นของเรา เป็นทรัพย์สินของเรา เป็นยศตำแหน่งของเรา เป็นญาติพี่น้องเรา ทำให้เบียดเบียนแก่งแย่งชิงดีในทรัพย์ ยศ และบริวาร แต่พวกเขาน่ะ หารู้ไม่ว่า สิ่งเหล่านี้ล้วนว่างเปล่า ไม่มีตัวตนที่แท้จริงทั้งสิ้น จึงไม่สมควรจะไปยึดติดในสิ่งที่ไม่มีตัวไม่มีตนทั้งหลายทั้งสิ้นนี้เลย คุณาชีวกะ แม้ว่ากายเปลือยเปล่า มองดูแล้วไม่เป็นมงคล แต่กลับมีวาทศิลป์ โน้มน้าวใจเป็นที่หนึ่ง สามารถพูดจาสวยหรู ฟังดูทันสมัยคล่องแคล่วไม่ติดขัด ทำให้คนเห็นจากดำเป็นขาวได้ ส่วนว่า เมื่อพระราชาได้สดับคำของคุณาชีวกะนั้นแล้วนะ จะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัวคุณาชีวกะหรือไม่ แล้วสิ่งที่พระองค์ยังสงสัยค้างคาใจอยู่ ในเรื่องภพเบื้องหน้านั้น จะได้รับคำตอบที่น่าพอใจหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป